สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้พามาดูการตั้ง เตาเผาถ่านแบบ ถังครึ่งนะครับ มาเริ่มก่อโครงสร้าง เพื่อจะลองทดลองเรียนรู้ เกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ ก็ได้ ศึกษาความรู้มา ก็เลยมาทดลองทำ ด้านหลังที่เห็นนี่คือ ช่องสำหรับ ที่เราจะเอา ท่อ ใยหินขนาด 1 เมตรตั้งขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นปล่องให้ควันออกมาเพื่อเราจะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่ครับ กำลังเริ่ม ก่ออิฐ วันนี้วันแรกก็ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ก็น่าจะใช้เวลาสักวันสองวัน ในการทำ จนเสร็จเรียบร้อย เพื่อให้ เราสามารถเผาถ่านได้ เพื่อให้เราสามารถ เรียนรู้การเผาถ่านส่วนจะเผาได้หรือไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> นะคุณลุง ประมาณสัก วันสองวันแล้วก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็น่าจะใช้การได้
บ่ได้ไหม
อันนั้นเดี๋ยวไว้ก่อน นี่วันนี้เรา เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าลืมเปิดไมค์ <laughs> ไม่ติดก็เลย มาถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ ใกล้จะเย็นแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มรับกิ่งไม้ไปบ้างแล้ว ตรงนี้มี ต้นไม้ พอสมควรที่จะให้เราสามารถที่จะ ตัดแต่งกิ่งเพื่อจะเอามาเผาถ่านนะครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้เป็นป่าเต็งรัง ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก็โดนถางไปบ้างแล้ว แล้วก็มีไม้แดง
หายไปส่วนมาก ส่วนมากไม้ใหญ่หาย
ส่วนมากก็ เอาไปใช้ประโยชน์แหละครับ ที่ คนที่มีไม้อยู่
ไปเรื่อยทำข้าวทำ
ที่สามารถที่จะเอาไป สร้างบ้านได้เขาก็ เอาไปสร้างบ้านก็ไม่ต้องไปซื้อ นี่แหละครับคือประโยชน์ของคนที่
เอาไว้ในกระบะ
มีป่า
เอาไว้ใต้กระบะคู่นั่น
เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้พออยู่ ไม้พออยู่และไม้พอใช้ไปในตัวนะครับ พอใช้ก็หมายถึงว่าเอาไป ใช้เป็นเชื้อเพลิง ไม่ต้องไปซื้อแก๊สเขามากซื้อบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะ ก็ ประหยัดไปส่วนหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเตาเราเสร็จก็จะมาตัดแต่งกิ่งไม้ตรงนี้สำหรับที่จะไป ทดลองเรียนรู้เผาถ่าน ก็ เรียนรู้มา จาก ผู้รู้หลายๆท่านนะครับแต่วันนี้เรา มาดูเตาแบบ มาก่อสร้างเตาแบบถังครึ่งก่อน เตาแบบอื่นก็ กำลัง ทำอยู่ เพื่อจะมาเรียนรู้หลายๆอย่าง ผมชอบเรียนรู้หลายๆอย่าง เพราะไปเรียนรู้มาจากผู้รู้หลายท่านนะครับ พามาทางนี้ก็คือจะให้มาดู ระบบน้ำเนี่ยไฟ พระอาทิตย์เริ่ม อ่อนแสงลงแล้วน้ำเราก็จะได้น้อยลงแล้วนะครับ เนี่ยน้ำใกล้จะหยุดไหลแล้วเห็นไหมครับ ยังไหลอยู่แต่น้อยมากแล้ว หลังจากเขา ไหลมาให้เราทั้งวันจน นี่ผ่านมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วน้ำผม ใกล้จะเต็มสระแล้วนะครับ ถ้าปล่อยไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเต็มหรือล้นออกจากสระ ก็เลยเริ่มมาคิด วางระบบน้ำเพื่อจะปลูกต้นไม้ ไม่ต้องรอฤดูฝนเพราะว่า บังเอิญเจาะบาดาลแล้วมีน้ำก็เลย อยากทำไปเลย นี่ครับพันธุ์ต้นไม้ก็เตรียมไว้บางส่วนแล้ว อันนี้ก็ทุเรียน พริกไทย ก็จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ก็ยังไม่รู้นะครับ เรียนรู้ไปด้วย ทำไปด้วย ถ้าไม่ลงมือก็ไม่รู้สักทีครับ ได้แต่คิดว่ามันใช่ไหมใช่ไหม ฟังเขามาแล้วก็เถียงอยู่ในใจตัวเองตลอดเวลาก็เลย ตัดสินใจลองทำนะครับ นี่ก็เตรียมไว้พอสมควรแล้ว กฐินเทพา พะยุง พะยอมตะเคียน มะฮอกต้นสักหลายๆต้นนะครับ เตรียมไว้แล้วบางส่วน ส่วนทางด้านนี้ก็คือแปลงที่กำลัง เดินระบบน้ำ เตรียมระบบน้ำ ใช้จากโซลาร์เซลล์ นะครับ ท่อเมนที่เดินไว้ก็เป็น ท่อขนาด2นิ้ว 2 นิ้วก็ไม่ได้ทากาว เพราะว่า เราเตรียมไว้ปลูกช่วงฤดูแล้งเสร็จพอ ต้นไม้ที่เราปลูก ได้สักระยะหนึ่ง รอดตายเราก็ ค่อยรื้อ เอาไปเดินระบบด้านใหม่นะครับ เดี๋ยวพอเข้าฤดูฝนมาก็จะมี เทวดาช่วยเลี้ยง มีน้ำฝนมาช่วย รดต้นไม้ให้มันชุ่มฉ่ำ อันนี้คือต้นไม้แดงนะครับที่เราขุดล้อมไว้ จากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ขุดล้อมออกมา ก็เลยเอามาลงปลูกดู รดน้ำรอไว้ก่อนรอระบบน้ำนิดนึงก็ ใช้บัวรดไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลประมาณไหนแต่ก็ต้องลองทำแล้วก็เรียนรู้ไป ส่วนด้านนี้นะครับเป็นร่องสวยงาม ก็คือ แปลงที่เตรียมไว้ปลูกผัก สวนครัว อันนี้ก็คือ ไม้พอกินนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเดินระบบน้ำเข้าไปตรงร่องกลางด้วย ส่วนเราจะ ปลูกอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยเตรียมไว้ไปเรื่อยๆโอ้นี่คุณยายพักกับคุณ
ขอดูหน่อยนะคะ
พี่อะไรเนาะนี่มา ขอมาชมสวน
โอ้ ไปปลูก
นี่มาเลยมาเลยอยากมาชม
เอามาส้มตัว
อยากมาชมมาเลยครับนี่ อันนี้
ก็แต่อันเฮ็ดมานี่ท่าน
เมื่อกี้ช่างต้นเมื่อกี้คลิปที่ถ่ายเมื่อกี้ลืมเสียบไมค์ ไม่มีเสียงมีแต่ภาพเลยมาถ่ายใหม่ นี่ช่างต้นนี้เก่งมากเรื่องปลูกแตงโมใครกินแตงโม แตงนาล้อมที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยที่สกลนครอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ช่างต้น สั่งซื้อได้นะครับอันนี้ช่วยช่างต้นขายแตงโม <laughs> อยู่แปลงติดกันก็มาช่วยกัน ปรึกษากันว่า มี
ความบาสิเอาข้าวโพดมาเฮ็ด
ได้ยังมาละยาย
ไปขุดกระปู
ยายพัก นี่อยู่แปลงติดกัน มาเที่ยวชมอยากมาดู
มาส้ม ป้าขี้ฝุ่น
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มาช่วยกันดูแลเดี๋ยวพอถึง ช่วงหน้าเห็ดออกก็ต้องมาช่วยกันเก็บแล้วก็ช่วยกันกินด้วย เพราะตรงนี้มีเห็ดแล้วเยอะ
เห็ดเยอะค่ะ
เห็ดเยอะ ตรงนี้เป็นป่าเต็งรังเป็นป่าตั้งแต่โบราณมา ก็เลย มีโอกาสได้มาดูแลก็เลยพยายามจะพัฒนา ขึ้นมา ด้านนี้ที่เห็นเตรียมไว้ ก็คือจะปลูก ข้าวเหนียว ได้พันธุ์ข้าวเหนียวดำมาจาก พี่ชายที่อำเภอละหารทรายเสียอุ้ยให้มา
ข้าวเหนียวดำ ข้าวกำเหมือนนะ
ข้าวกำเป็นข้าวเหนียว แปลงนี้จะปลูกข้าวเหนียว ส่วนมาทางด้านนี้จะปลูก ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวเจ้า ประมาณหนึ่งที่สองตรงนี้ประมาณ1 ไร่จะปลูกข้าวเจ้า มานี่เดินมาเล่นน้ำกันนี่เดินยางมาเบิ้งน้ำกันนี่มา ตรงนี้ก็เป็นถนน ตรงนี้เข้ามานี่ตรงนี้ก็จะ สองข้างนี้ก็จะปลูกต้นไม้ ให้มันพอมันโตขึ้นมาก็อยากให้มันมีร่มขึ้นมาเวลาเราเดินมามันก็มีแดดไอ้บังแดดช่วย ส่วนทางนี้ก็ ไม้ป่าต่างๆก็จะปลูกผสมผสานกันเพิ่มเติมเข้าไป
แล้วบ่ได้เห็นพวกใหม่อันนั้นเพิ่นปลูกอย่างเดียว
ไม้แดงเยอะในแปลงที่เห็นด้านนี้ไม้แดงเยอะมาก
มันสวยได้ไม้แดง
ไม้แดงสวยมากมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ ในแปลงนี้
โอ้คือบ่จ้างลุงถางแหม่
นั่น
จ้างแต่อัน พ่อใหญ่
ไม่จะไม่เอ ว่าจ้างคนงามบ่จ้าอยู่นี่
จ้างเฮ็ดหยังล่ะ
จ้างปลูกเนาะ
จ้างปลูกบ่
จ้า
กะเดี๋ยวให้เดินน้ำแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้เพิ่นปลูก ซะก่อน
ส่วนตรงนี้ที่เห็นนะครับเป็นโนน เอารถไถไถขึ้นมาเป็นโนนผมเรียกว่าโนนแดงเพราะไม้แดงมันเยอะ โนนแดง ทำไว้สำหรับ
ป้าตึกเป็นตึกบักใหญ่
เผื่อวันหนึ่ง มีเพื่อนๆที่ชอบแบบ เขาเรียกว่าแบบ ลุยป่าๆหน่อยมากางเต็นท์นอน หรือกลางวันเราก็ นั่งเล่นคุยกันได้นะครับเพราะโซนตรงนี้ แดดมีน้อยมากแดดมีน้อยมาก นี่แหละด้านหลังนี้ก็จะปลูกต้นไม้ไปหมดเลยครับ
เนี่ย อยู่ห้องเรื่องนั่นเบิกปลาออกเฮ็ดรีสอร์ท
บ่อป่าบ่เบิกมีแต่
มารีสอร์ทใกล้หลาย
ป่าบ่เบิกมีแต่ปลูกเพิ่ม
ผัวมึง มากด้วยกัน
ผมเป็นคนอยากปลูกป่าเขาเรียกว่า ป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่าง นี่ ตุ๊กก็มา ถางป่าให้ได้2 วันแล้วนี่ ตรงนี้เป็นแนวรั้ว ก็จะเดินระบบน้ำมาถึงด้านนี้ทั้งหมด แล้วก็ ตรงนี้ เดี๋ยวต้นไม้มีอะไรที่ ปลูกเสริมเข้าไปได้ก็ปลูกเข้าไป นะครับ ระบบน้ำนี่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ มันก็สิ้นเปลืองพอสมควรอยู่ครับแต่ว่าวันข้างหน้าพอต้นไม้เราเจริญเติบโตได้บางส่วนแล้ว เราก็สามารถ ที่จะ รื้อแล้วเอาไปใช้งานด้านอื่น มันก็ใช้ได้หลายปีมันก็จะประหยัดไปเรื่อยๆนะครับ ลงทุนครั้งแรกก็อาจจะสูงหน่อย นี่ครับ นี่ มีมาผู้มาช่วยอยู่ตลอดเวลาเลยนี่ ส่งเสียงดีมาก เริ่มคุ้นกันแล้ว ทุกวันนี้เริ่มไม่ค่อยส่งเสียงแล้ว มาใหม่ๆส่งเสียงทุกวันเลย ครับ เดี๋ยวระบบทุกอย่างเริ่มทำงานได้ เราก็ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ก็เก็บภาพให้ดูประมาณนี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนสายป่า ขอบคุณมากครับ